ก่อนนี้แม่เป็นเรื่องของแบบอื่นๆท้อง
เออมัน
อึไม่ค่อยออกอืดๆแน่นๆออกนิดนิดนิดหน่อยหน่อยใช่ไหม
บอกว่ามันออกแซบเมื่อคืนมา แล้วเจ็บมา
หมอเขาส่งไปส่องอะไรนะส่องกล้อง
ซองกองสุ่มเพวะ
เลอแล้วเป็นยังไงทีเนี้ยมันก็ยังไม่หาย
เออ หมอว่าบ่เป็นหยังก็บ่เซา
เออแต่พอได้กินตัวนี้ไปแล้ว
อือ
ที่หนูจัดให้ไปแต่พอมาจัดตัวนี้ไป
ก็ไป อือ ก็หมอก็ซีดให้มันนะแล้วก็เอายานี้ให้แล้วก็ตั้งแต่พูดมา
ล้างไส้ ล้างไส้นะคะทุกคนเป็นการดีท็อกลำไส้ตัวนี้แนะนำเลยถ้าเกิดท่านใดนะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
อืม 66
66ผู้สูงอายุก็ทานได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลพอกินเข้าไปแล้วโล่งไหมแม่
ลง
บิดท้องไหม
สบายบ่
ถ่ายกี่ครั้งคะ
โอ้ มันไทยไปธรรมดา อันเมื่อเช้านี้ส่งเฮียฮีเบาดีจัง
โล่งเลยออกหมดขอบไส้ขอบพุงเลยใช่ไหม
อือ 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 ไทยแล้วเบาขนาดนี้วะ
อันนี้ เสียงจากผู้ที่ใช้จริงนะคะว่าได้ใช้ตัวชาดีท็อกตัวนี้นะคะล้างดีท็อกลำไส้แล้วก็กินติดต่อกันใช่ไหมแม่แล้วก็โล่งเลยใช่ไหมแต่ก่อนที่มาหาหนูนี่โอ้โห
อืม อืม
ไปมา 101 7 ย่าน
ไปเบิดหมอเดี๋ยวก็ไป หมอยิบอืม
101 7ย่านนะ ตอนนี้ก็คือดีแล้ว
อืม
โล่งแล้วเนาะแชร์จากประสบการณ์ตรงจากคนไข้อายุ60กว่าเท่าไหร่นะแม่60เลยนะ
เฮียละช่องเฮียช่องเข้มช่องเข้มเนี่ย 66
66แต่กรีดยางพันต้น สุดยอด 66แต่กรีดยางพันต้นสุดยอดนะคะใช้ตัวนี้นะคะลองดูนะคะทุกคนสั่งได้นะคะที่พยาบาลเรย์น่าค่ะระวังของปลอมนะคะทุกคน